รักแท้มันมีอยู่จริงไหมนะ บางคนอาจจะถามหลังจากเพิ่งผิดหวัง บางคนแค่เห็นคนอื่นรักกันดีแล้วอดสงสัยไม่ได้ว่าเขารักกันจริง ๆ หรือแค่พยายามให้มันดูเหมือนรัก คำถามนี้ฟังดูโรแมนติกก็จริง แต่จริง ๆ แล้ว มันอาจซ่อนความเหงา ความไม่มั่นใจ หรือแม้แต่แผลเก่าๆที่เรายังตอบตัวเองไม่ได้ วันนี้เราเลยอยากชวนมาคุยกันแบบสบายๆ จากมุมมองของจิตวิทยา ว่ารักแท้มันมีจริงไหม หรือเป็นแค่เรื่องที่คนเราสร้างขึ้นมาให้รู้สึกว่าเรายังมีหวังอยู่ ทำไมคำถามนี้ถึงฝังอยู่ในใจมนุษย์ ก่อนอื่น เรามาย้อนดูนิดนึงค่ะว่าทำไมคนเราถึงแสวงหารักแท้ เพราะมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตทางสังคม และสมองของเราก็ถูกออกแบบมาให้ต้องการการเชื่อมโยงทางอารมณ์ค่ะ ศาสตราจารย์เฮเลน ฟิชเชอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาความรักจากมหาวิทยาลัยรัตเกอร์ส บอกว่า ความรักจริง ๆ แล้วคือระบบเคมีในสมองที่ประกอบไปด้วย สาม ส่วนคือ หนึ่ง. ความใคร่ ขับด้วยฮอร์โมนทางเพศ ความใคร่คือแรงผลักดันที่ทำให้เรารู้สึกอยากทางร่างกายกับใครบางคน มันเกิดจากฮอร์โมนอย่างเทสโทสเตอโรน และเอสโตรเจน ที่อยู่ในร่างกายเรา เวลามันหลั่งมากขึ้น เราก็จะรู้สึกตื่นตัวทางเพศ อยากใกล้ชิด อยากสัมผัส พูดง่ายๆ คือเป็นแรงดึงดูดแบบร่างกายต้องการเขาโดยยังไม่เกี่ยวกับความรักลึกซึ้งอะไร สอง. แรงดึงดูด โดปามีนทำให้รู้สึกตื่นเต้น มีแรงใจ ช่วงนี้คือช่วงที่อินมากกับใครบางคน เวลาคิดถึงเขาใจก็เต้นแรง นอนไม่หลับ กินข้าวได้น้อยแต่ใจเต็มไปด้วยพลัง มันคือช่วงที่เราตกหลุมรักแบบหัวใจพองโต ในสมองจะมีสารที่ชื่อว่าโดปามีนหลั่งออกมา ซึ่งเป็นสารที่ทำให้รู้สึกดี มีแรงบันดาลใจ รู้สึกว่าโลกสดใส เราเลยรู้สึกเหมือนเขาเป็นทุกอย่างในชีวิต แม้ยังไม่รู้จักกันลึกซึ้ง แต่เราก็รู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ อยากรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ สาม. ความผูกพัน ขับด้วยออกซิโทซินทำให้รู้สึกอบอุ่นปลอดภัย นี่คือช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มมั่นคงมากขึ้น ไม่ใช่แค่ใจเต้นแรง แต่รู้สึกสบายใจและไว้ใจได้เวลาอยู่กับเขา สารในสมองที่ชื่อว่าออกซิโทซิน หรือที่เรียกกันว่าฮอร์โมนแห่งความผูกพัน จะเข้ามามีบทบาทมาก มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่น ปลอดภัยเหมือนอยู่บ้าน เป็นความรู้สึกที่อยากอยู่กับเขานานๆ ไม่ใช่แค่เพราะรัก แต่เพราะรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกัน และถ้ารอดจากช่วงฮอร์โมนหวือหวามาได้ถึงตรงนี้ ความรักก็จะมั่นคงและยั่งยืนมากขึ้นค่ะ งานวิจัยที่บอกว่ารักแท้มีอยู่จริงค่ะ แต่ต้องเข้าใจธรรมชาติของความรัก นักจิตวิทยาชื่อดังโรเบิร์ต สเติร์นแบร์กเสนอทฤษฎีรัก สาม องค์ประกอบ หรือ Triangular Theory of Love ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง. Passion ความหลงใหลแบบไฟรักที่จุดขึ้นมาในใจ มันทำให้เราคิดถึงเขาตลอดเวลา อยากเจอ อยากสัมผัส อยากใกล้ชิด เป็นแรงผลักดันที่ทำให้หัวใจเต้นแรงเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างระหว่างกัน ช่วงที่ความสัมพันธ์มี passion เยอะ เราจะรู้สึกเหมือนกำลังตกหลุมรักแบบรุนแรง พูดง่ายๆ คือมันทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้ใช่อย่างไม่มีเหตุผล สอง. Intimacy คือความรู้สึกว่าเราเปิดใจให้กันและกัน เราไว้ใจกัน คุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่ต้องเสแสร้งหรือแกล้งเข้มแข็ง ความใกล้ชิดแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องร่างกาย แต่คือเรื่องของใจ เรากล้าเล่าเรื่องในอดีต ความกลัว ความฝัน หรือแม้แต่ความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง มันคือความรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเองได้เต็มที่เวลาที่อยู่กับเธอ และเธอก็รับเราในแบบที่เราเป็น สาม. Commitment คือการตัดสินใจว่าจะอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่แค่ตอนที่ทุกอย่างดี แต่รวมถึงวันที่เหนื่อย ท้อ หรือมีปัญหากันด้วย มันคือความตั้งใจที่จะประคองความสัมพันธ์ให้เดินไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่ตามอารมณ์ แต่ใช้หัวใจที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการตกลงใจว่าจะคบกันอย่างจริงจัง หรือการวางแผนชีวิตร่วมกันในระยะยาว เช่นแต่งงานมีครอบครัว ความรักที่เรียกว่ารักแท้หรือ consummate love ตามทฤษฎีนี้ คือความรักที่มีทั้ง สาม ส่วนสมดุลกัน แต่งานวิจัยหลายชิ้นก็บอกตรงกันค่ะว่า ความรักจะไม่ยั่งยืนถ้าไม่มีความพยายามในการดูแลรักษา เพราะเมื่อฮอร์โมนช่วงหลงใหลหายไป ความสัมพันธ์ก็จะเหลือแค่สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเท่านั้นค่ะ
เรามาฟังกรณีศึกษากันค่ะ เคสแรกนะคะ รักแท้ที่ไม่ได้โรแมนติกตลอดเวลา คุณการกับคุณเอิร์ธแต่งงานกันมา สิบแปด ปี ตอนเริ่มต้นก็หวานกันมากเลยนะคะ ทุกอย่างดูดี แต่พอมีลูก มีงาน มีความเครียด ทุกอย่างเริ่มไม่โรแมนติกเหมือนเดิม วันหนึ่งคุณการพูดว่า ตอนนี้มันไม่ได้หวือหวาเลย แต่ถ้าไม่มีเขา เราจะรู้สึกว่าโลกมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่รักที่หัวใจเต้นแรงเหมือนวันแรก แต่มันคือการอยู่ข้างกัน แม้ในวันที่ไม่มีอะไรดีเลย คือความรู้สึกมั่นใจว่าเราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า companionate love ซึ่งเป็นรูปแบบรักแท้ในช่วงระยะยาว เน้นความผูกพัน ความเข้าใจ และการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน อีกเคสหนึ่งที่เห็นได้บ่อยค่ะ รักแท้ที่ไม่สมหวังแต่เปลี่ยนชีวิต คุณโอม รักผู้หญิงคนหนึ่งมากค่ะ รักแบบไม่กล้าบอก เพราะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ เขาช่วยเหลือเธออยู่ห่างๆมาตลอด สี่ ปี เธอไปมีแฟนและแต่งงาน คุณโอมเสียใจมาก แต่ก็ยังอวยพรให้เธอมีความสุข เวลาผ่านไป เขาบอกว่า ผมไม่เคยได้ครอบครองเธอเลย แต่ความรักครั้งนั้นทำให้ผมกลายเป็นคนดีขึ้น จิตวิทยาเรียกรักแบบนี้ว่า unrequited love หรือรักข้างเดียว แต่ไม่ได้จบลงที่การเจ็บปวดเสมอไป บางครั้งมันคือแรงผลักให้เรากลายเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นของตัวเองค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า รักแท้อยู่ตรงไหน ความรักที่แท้จริง อาจไม่ใช่แบบในหนังที่มีฉากวิ่งกลางสายฝน หรือคำพูดซึ้งๆทุกวัน มันอาจไม่หวือหวา ไม่โรแมนติกทุกวัน แต่สิ่งที่ชัดเจนมากๆ คือ คุณรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เวลาที่อยู่กับเขา ไม่ต้องพยายามทำตัวให้ดูดีตลอด ไม่ต้องกลัวว่าจะพูดผิด หรือถูกมองว่าไม่ perfect แค่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วใจไม่ต้องเกรง คุณรู้สึกว่าเขาเข้าใจ และพร้อมจะอยู่ข้างๆ ในวันที่คุณไม่โอเคด้วย บางคนอาจคิดว่าคำว่าอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ มันฟังดูธรรมดามากเลยนะ แต่ความจริงคือมันไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะมันหมายถึงว่า คุณกับเขาได้ผ่านช่วงที่หวือหวาไปแล้ว และเริ่มสร้างความรักที่มั่นคง ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่ววูบ รักแท้อาจไม่ได้ว้าวทุกวัน แต่มันคือการที่เราเลือกกันในทุกวัน แม้จะไม่ได้มีฉากจบแบบนิยาย แต่มันคือชีวิตจริงที่มีคนข้างๆอยู่ด้วย แล้วใจสงบ แล้วถ้าเรายังไม่เจอรักแท้ล่ะ อย่าเพิ่งรีบสรุปว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริงนะคะ บางทีแค่เพราะเรายังไม่เจอคนที่ใช่ในช่วงเวลาที่ใช่ต่างหาก เพราะความรักที่ดี บางทีมันไม่ได้มาถึงตอนที่เราต้องการ แต่มันจะมาถึงในตอนที่เราพร้อมจะให้และพร้อมจะรับมากกว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การหาใครสักคนมาทำให้เรารู้สึกดี แต่คือการที่เราสองคนพร้อมจะดูแลหัวใจกันและกัน ซึ่งมันต้องใช้ความพร้อมภายในมากกว่าแค่ความเหงาภายนอกค่ะ และสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือ อย่ารอให้ใครมารักเราก่อน แต่ให้เราเริ่มจากการรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ เพราะคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง จะไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้ายจิตใจ และเขาจะรู้ว่าความรักที่ดีควรมีทั้งความสบายใจ และความเคารพซึ่งกันและกัน ที่สำคัญคือ คนที่รักตัวเองเป็น มักจะดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวเรามากขึ้น ไม่ใช่เพราะเขามาเติมเต็มเรา แต่เพราะเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราเต็มอยู่แล้วต่างหาก ดังนั้น ถ้าตอนนี้ยังไม่เจอใคร ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะบางทีคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อถึงเวลา คนที่ใช่ เขาก็จะเดินเข้ามาเองค่ะ หวังว่าคำตอบจากจิตวิทยา และเรื่องราวที่เราเล่ากันวันนี้ จะทำให้คุณได้มองความรักด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น และไม่ปิดโอกาสตัวเองที่จะได้เจอรักที่ใช่ในสักวันหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลหัวใจตัวเองดีๆนะคะ